ภาษาไทยเนี่ยมันเป็นรากเหง้า มันเป็นวัฒนธรรมไทย กระบวนการ ใช้ภาษาเนี่ยทุกชาติเหมือนกันหมดคือ กระบวนการพูด อ่านเขียนฟัง เพราะฉะนั้น ในฐานะที่ เป็นผู้ใช้ภาษาไทยมาตลอดแล้วก็สืบสานภาษาไทยมาตลอด ฐานะที่เป็นครูด้วยอยากจะบอก เด็กๆหรือเยาวชนหรือรุ่นหลังเนี่ยคนรุ่นหลังว่าภาษาไทย เป็นภาษาที่สำคัญมากเราเป็นคนไทย เมื่อคุณไปต่างประเทศนะคุณไปเห็นคนหน้าตาแบบเอเชียทั้งหมดเนี่ย ถ้าเขาไม่พูดภาษาไทยมาคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยนั่นคือนั่นคือแสดงตัวเราว่าเราเป็นคนไทย ที่สำคัญ คุณไปเห็นคนไทยต่างประเทศไม่ว่าจะไม่รู้จักกันเลยนะมันมีความรู้สึกอบอุ่น นั่นแหละครับในในในความสำคัญของภาษาไทยผมอยากจะให้ น้องๆหรือคนรุ่นหลังเนี่ยได้ตระหนักว่าภาษาเราเนี่ย มันเป็นมันเป็นมันเป็นรากเหง้ามันเป็นวัฒนธรรมของเราอยากให้พวกเรา ใช้ให้ถูกต้องคือหนึ่ง พูดให้ถูกต้อง สองเขียนให้ถูกต้อง สามอ่านให้ถูกต้องแล้วก็ รู้จักฟังฟังอย่างมีสติฟังอย่างอย่างอย่างที่ไม่ไม่ไม่เชื่ออะไรง่ายง่ายๆต้องมีตรรกะในการฟัง ที่สำคัญก็คือผมอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ย ได้ช่วยกันสืบสาน พยายามใช้ภาษาของไทยให้มากที่สุด ฝากอยู่หนึ่งคำ สืบสานให้ถูกต้อง ครับขอบคุณครับ